ค่ะ คือคือโดยปกติแล้วเนี่ยแมงแมงกะพรุนไฟหลักๆแล้วมันก็ไม่ได้อยู่ในน่านน้ำบ้านเราเป็นหลักนะคะ มันก็อยู่ใน
ค่ะ
น่านน้ำอื่นๆนะคะ แต่ว่าพอมันเป็นช่วงฤดูมรสุมอะค่ะ บ้านเราก็จะเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ในระหว่างเดือนธันวาคมถึงเลทสุดก็เมษายนนะคะ ช่วงนี้ก็จะพัดพัดมาถึงบ้านเรา
ค่ะ
จะเข้ามาถึงชายฝั่งบ้านเราก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึง
อืม
ถ้าใครจะเล่นน้ำในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ๆ นอกจากแมงกะพรุนไฟแล้ว มันยังมีแมงกะพรุนที่ต้องระมัดระวังอีก ที่เป็นประเภทไหนอีกบ้างคะ ผอ. คะ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยแมงกะพรุนทุกชนิดมันก็จะมีพิษในตัวมันเอง
อืม
นะคะ เพียงแต่ว่าชนิดไหนมีความรุนแรงมากน้อยต่างกันนะคะ
ค่ะ
แมงกะพรุนไฟเนี่ยก็จะเป็นชนิดหนึ่งที่มีพิษรุนแรงนะคะ แล้วก็โดยปกติแมงกะพรุนไฟเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสองชนิดนะคะ
ค่ะ
ที่เราเรียกว่า Portuguese Man of War ค่ะ หรือว่าพวก Blue Bottle นะคะ เนื่องจากพวกนี้มันจะเป็นลักษณะเขาเป็นเหมือนร่ม
อือฮึ
เป็นสีออกม่วงๆฟ้าๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็มีหลากหลายสีนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยความเป็นพิษของเขาจะมีทั้งตัวทั้งที่เป็นร่ม ทั้งที่เป็นชายขอบ แล้วก็ทั้งที่เป็นหนวด แต่ทีนี้เนี่ยพิษมันจะเยอะสุดก็คือบริเวณหนวดอะค่ะ
หนวด ค่ะ
อ่า บริเวณหนวดคือแมงกะพรุนทุกชนิดเลยพิษมันจะเยอะสุดในคือบริเวณหนวด
ค่ะ
แล้วแมงกะพรุนโปรตุเกสเนี่ยไอไอตัวนี้เนี่ยหนวดก็จะยาวมาก บางตัวนี่อาจจะยาวเป็นสิบเมตรเลย
โอ้โฮ
อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้น
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาเจอเนี่ยมันก็มีโอกาสสัมผัสเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพิษมันก็จะเยอะตามตามสัดส่วนที่เราสัมผัส แต่ถามว่าแมงแมงกะพรุนทุกชนิดมีพิษไหมมีพิษแต่ความรุนแรงต่างกัน
ต่างกันเออ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเคยสัมผัสแบบประมาณว่า
ค่ะ
เล่นน้ำในทะเลอยู่ เออ ไต่ ไต่เชือก ไต่เชือกอยู่นะคะ คลื่นมันก็ซัดไป เราก็เหมือนกับว่าโดนแบบประมาณมา แปล๊บ ๆ แปล๊บ ๆ อะไรอย่างเงี้ยเออ
แป๊บๆค่ะ
อย่างงั้น ใช่ เออนะคะ อันนั้นคือใช่ ใช่ไหมคะ แต่เรา เออ
คือจริงๆแป๊บๆถ้ามันมันแป๊บๆเนี่ยคือถ้าเห็นตัวถ้าถ้าเป็นแมงกะพรุนเนี่ยมันจะค่อนข้างเห็นตัว
หรือเปล่า ค่ะ อา
ถูกไหมคะ แล้วก็แป๊บๆอีกทีนึงอาจจะเป็นพวกไรทะเลเปลี่ยนทะเลพวก
ค่ะ อ๋ออาจจะเป็นไหล่ก็ได้เออ
พวกสัตว์เล็กๆในทะเลอ่าอาจจะเป็นพวกไรในทะเลหรือพวกแมลงน้ำที่มันคันบางส่วนก็ได้ค่ะ
ๆๆ ค่ะ อืม อือฮึ
เพราะว่าถ้าแมงกะพรุนเนี่ย
มัน ก ก็จะเห็น
เอ่อ
เออๆว่า
มันก็จะเห็นตัวโดยเฉพาะเอ่อโดยเฉพาะแมงกะพรุนกลุ่มพวกโปรตุเกสอะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
ประมาณหกนิ้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นแมงกะพรุนกล่องไอ้ตัวนี้ก็อีกชนิดนึงมันจะเป็นตัวใสพวกเนี้ยจะเห็นตัวค่อนข้างยากแต่ถ้าโดนเนี่ยไม่แค่แป๊บอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ อยาก อือฮึ
มันจะโดนแบบพวกเนี้ยจะพิษรุนแรงมาก
แสบร้อน เออ
พวกนี้แสบร้อนเลยรุนแรงมากพวกนี้พิษรุนแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะคะ เอ่อ ก็ตัวแมงกะพรุนนี่ถ้าหากว่าพบเจอนี่อย่าไปเขี่ยเล่น เออ อย่าไปจับอย่าไปสะบัด
อย่าไปเขี่ยเล่นอย่าไปจับใช่ค่ะ
อืม อือฮึ ค่ะ ๆ
เอ่อคือ คือโดยปกติแล้วเนี่ยแมงกะพรุนอ่ะมันส่วนใหญ่คือมันอยู่ในน้ำ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันโดนซัดขึ้นบริเวณชายหาดอะค่ะ
ค่ะ
มันก็แสดงว่ามันก็ยังมีพิษอยู่ตลอดมันก็ยังมีพิษอยู่หลายชั่วโมงนะคะมันยังไม่ใช่สลายไปซะทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจก็อย่าไปจับอย่าไปเอามาเล่นเด็ดขาด
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ยังมีพิษ
เราเรา อะฮะ ค่ะ เรา
ได้อยู่
ถ้า
ตลอด
ผอ. ถ้าหากว่าคลื่นซัดแล้วเขาไปเกยอยู่ เอ่อ ตายหรือว่ามีชีวิตอยู่นี่เรารู้ไหมคะ ผอ. คะ
เอ่อปกติเนี่ยถ้าถ้าเขาซัดมาถ้ายังสดๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีชีวิตอยู่แต่มันก็ต่อให้มันตายหรือมันมีชีวิตมันก็ยังมีพิษอยู่ประมาณห้าถึงหกชั่วโมง
เขา เออ ค่ะ ยังมีพิษอยู่ อ๋อ
ใช่เข็มพิษเขายังไม่สลายค่ะโดยเฉพาะที่ที่เพิ่งซัดขึ้นมาใหม่ๆอย่างเงี้ยเข็มพิษเขายังไม่สลายแน่นอน
เออๆค่ะ อืม ๆ
แต่ถ้ามันแบนแต่แต่มันเน่าจนมันสลายแทบมองไม่เห็นแล้วว่าเป็นตัวแมงกะพรุนอ่าพิษอาจจะเจือจางลงไปเยอะแล้วแต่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 ใช้เวลานานพอสมควรค่ะประมาณ
อ๋ออันนั้นน่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
ห้าหก ชั่วโมง
ค่ะ ๆ อันนี้มันคนละอย่างกันกับที่เขาเรียกว่า เอ่อ เป็นแมงกะพรุน แมงกะพรุนนี่ปกติแล้ว คือเขาไม่ได้เอามาเป็นอาหารใช่ไหมคะ ไอ้ตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นอันตราย ถ้ายิ่งกินยิ่งอันตรายไหม
โอ้ตัวนี้ไม่อยู่แล้วค่ะเพราะตัวนี้จะเป็นเจลลี่ใสๆแทบจะเป็นน้ำองค์ประกอบแทบจะเป็นน้ำทั้งตัวเลย
เออ ค่ะ เออ เออ อะฮะ
แล้วก็มีเข็มพิษเยอะหน่อยค่ะไอตัวที่เราเอามากินน่ะมันจะเป็นพวกแมงกะพรุนหนังพวกนี้เอ่อหนังจะหนาตัวก็จะหนาหน่อยไอไอพวกชนิดที่กินนะคะแล้วก็พิษก็จะน้อยหน่อยแล้วก็หนวดไม่ยาว
ค่ะ อะฮะ ค่ะ อ้อ เออ แล้วเรานี่คือคนโดยทั่วไปก็จะแยกแยะไม่ถูกเหมือนกันนะว่า
อ่า
อันไหนที่เป็นแมงกะพรุนที่พิษ
ไม่
แล้วก็ไม่มีพิษนะคะ
พิษอ่า
อ๋อเออ เพราะฉะนั้นอย่าไปจับเนาะ
ส่วนใหญ่ถ้ามีพิษเนี่ย
ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นคืออย่าจับอย่างแรกเลยถ้าไม่มั่นใจอย่าจับแต่ว่าส่วนใหญ่พวกที่มีพิษก็คือหนวดจะยาว
อืมๆ
แล้วแล้วพิษจะเยอะที่สุดก็คือบริเวณหนวด
ค่ะ
แต่หลีกเลี่ยงที่สุดคืออย่าจับ
ค่ะ อย่าจับ อย่าไป
ไม่ไม่สัมผัสดีสุด
เออ เออ นะคะ พอสัมผัสปุ๊บนี่
ค่ะ
มันบอกอาการเลยว่ามันมีพิษ พอมีพิษปุ๊บนี่ เราต้องทำยังไงคะ พิษมัน มันจะส่งผลอะไรกับ กับเราบ้าง นเออ
อ่า
ค่ะ
ใช่ใช่การการสัมผัสโดนแมงกะพรุนนะคะพิษเนี่ยจะรุนแรงแต่ละกลุ่มเนี่ยต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เจอโดนสัมผัสเนี่ยอาจจะแบบตั้งแต่เริ่มเจ็บๆคันๆนิดนึงปวดเจ็บปวดร้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จนไปถึงอาการอาจจะเป็นไข้อาจจะช็อกหรือว่าเกิดความผิดปกติกับหัวใจหรือว่าบอดในระบบทางเดินหายใจทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่
อืม ค่ะ
เอ่อเราถูกพิษจากแมงกะพรุนนะคะวิธีที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่ควรจะรู้ที่ควรจะเข้าใจอย่างแรกเลยเนี่ยห้ามราดน้ำจืดเด็ดขาด
อืม
ห้ามล้างกับกับน้ำจืดเด็ดขาดอันนี้จำไว้เลยนะคะห้ามล้างกับน้ำจืดเด็ดขาดค่ะแล้วก็ในบริเวณชายหาดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยโดยโดยกรมทะเลเนี่ยเราก็จะวางเสาน้ำส้มสายชูไว้ให้
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเคสแรกถ้าไม่มั่นใจว่าถูกพิษแมงกะพรุนหรือพิษอะไรก็แล้วแต่ที่คันๆปวดแสบปวดร้อนอย่างเงี้ย
ค่ะ
น้ำส้มสายชูค่ะสามารถที่จะใช้ได้ก็คือใช้น้ำส้มสายชูเนี่ยเราราดบริเวณที่โดนนะคะเรื่อยๆเนี่ยประมาณสามสิบวินาที
อือฮึ ค่ะ อา
สามสิบวินาทีราดไปเรื่อยๆนะคะจน
ค่ะ
จนให้มันประมาณสามสิบวินาทีหลังจากนั้นก็เราต้องนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลถ้าเราไม่มั่นใจนะคะแต่ว่าถ้ามันหายอะไรเงี้ย
อือฮึ
มันก็จะมีขั้นตอนการปฐมพยาบาลในกรณีที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะสงสัยว่าเราถูกแมงกะพรุนพิษหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้แน่ใจก่อนว่าว่าตัวตัวเราเองเนี่ยจะต้องปลอดภัยจากแมงกะพรุนพิษถึงถึงจะนำผู้ป่วยจากที่โดนแมงกะพรุนพิษในน้ำขึ้นมานะคะมามาย้ายผู้ป่วยเนี่ยมายังในสถานที่ที่ปลอดภัย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าทำเองไม่ถูกก็อาจจะต้องเรียกคนมาช่วยหรือเรียกรถพยาบาลมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในขณะที่โดนแมงกะพรุนก็ควรจะมีคนเนี่ยอยู่กับผู้ป่วยด้วยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะหมดสติ
ค่ะ อือฮึ
ได้เพราะเราไม่รู้มันรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็ในกรณีที่ในกรณีที่ผู้บาดเจ็บหมดสติหรือว่าไม่หายใจหรือว่าชีพจรไม่เต้นไม่เต้นไม่มีชีพจรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรีบช่วยปั๊มหัวใจอะค่ะในเบื้องต้นเพราะฉะนั้นการปั๊มหัวใจก็มีความสำคัญมากนะคะเพราะเพราะว่าต้องปั๊มหัวใจให้เป็นนะคะ
ค่ะ อือ อือฮึ ค่ะ อา
แล้วก็ราดแมงราดน้ำส้มสายชูที่พี่บอกว่าอย่างต่อเนื่องวินาทีบริเวณที่โดนเนี่ยค่ะ
โช ค่ะ
ให้มันรู้สึกเบาบางลงหลังจากนั้นก็อาจจะต้องเรียกรถพยาบาลให้เร็วที่สุดเพื่อเพื่อส่งโรงพยาบาลนะคะในกรณีที่เคสรุนแรงแต่ถ้าเกิดว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยยังรู้สึกตัวแล้วก็ไม่หมดสติหรือว่ายังไม่รุนแรงมากแล้วก็ยังใช้ราดน้ำส้มสายชูบริเวณนั้นนะคะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปตลอดถ้าเขาไม่แพ้มากนะคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยในในอาการที่เกิดอาจจะไม่รุนแรงมากก็จริงแต่เราต้องสังเกตอาการอย่างน้อยนะคะหนึ่งอย่างอย่างน้อยหนึ่งอย่างที่เขาจะเกิดนะคะ
อือฮึ ค่ะ
อย่างเช่นปวดมากบริเวณบาดแผล
ค่ะ
หลังลำตัวหรือว่าศีรษะอันนี้สังเกตนะคะว่าเกิดอาการนี้ไหม
ค่ะ
สองมีอาการกระสับกระส่ายหรือว่ารู้สึกสับสนหรือเปล่าให้สังเกตค่ะ
อือฮึ ค่ะ
หรือเหงื่อออกมากขนลุกคลื่นไส้หรืออาเจียนมีอาการใจสั่นไหมรู้สึกเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกหรือเปล่าหายใจลำบากไหมหรือว่าหายใจเร็วหอบเหนื่อยเริ่มจะมีหน้าซีดแล้วก็ปลายมือปลายเท้าเริ่มชาเริ่มเริ่มเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
มันอย่างเงี้ยมันไม่มีเอ่อมันไม่มีอาการทั้งหมดแต่ถ้ามันมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งตรงเนี้ยค่ะ
อย่างหนึ่งๆอือฮึ ค่ะ
ก็ก็ต้องส่งโรงพยาบาลเหมือนกันเพราะเราไม่มั่นใจว่าเขาจะแพ้มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีอาการใดๆเลยเนี่ยก็ถือว่าสามารถเอ่อสามารถกลับบ้านได้อันนี้คือไม่รุนแรง
อืม ค่ะ อา
ปกติค่ะสามารถกลับบ้านได้อันนี้คือขั้นต้นเลยที่ที่ควรจะรู้
ค่ะ อะฮะ ค่ะ
หลักๆเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เนาะ คือแต่ละคนนี่ไม่เหมือนกัน อาการนี่แตกต่างกันเออ
ไม่เหมือนกันความรุนแรง
ใช
ขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของร่างกายด้วยอะค่ะ
่ อะฮะ ค่ะ บางคนแพ้ แพ้อยู่แล้ว อะไรอย่างงี้นะคะ เจอเข้าไปอีกนะคะ ยิ่งแพ้เข้าไปใหญ่
ใช่
บางคนอาจที่จะแพ้อย่างอื่น
ใช่
แต่ไม่แพ้ไอ้ตัวแมงกะพรุนไฟ เออ นะคะ ไม่ ไม่ไม่ได้แพ้ก็ต้อง
อ่ะใช่
แต่ว่าต้องดูสังเกตอาการ สามสิบ นาที
ต้องสังเกตอาการ
เออ สามสิบ นาที
ค่ะ
อืม ค่ะ
อ่าสามสิบวินาทีค่ะแต่ว่าถ้าสังเกตอาการเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสี่สิบห้านาที
สามสิบวินาทีเหรอคะ? สี่สิบห้านาทีอ๋อ
สามสิบนาทีถึงสี่สิบห้านาทีใช่
อะฮะ ค่ะๆ
ว่ามันจะมีอาการพวกนี้เกิดขึ้นไหมอย่างน้อยเนี่ย
อืมอือฮึ
ถ้าถ้ามีอาการพวกนี้ก็อย่าอย่าไว้วางใจค่ะต้องให้ส่งโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ อา นะคะ คือมีอาการแปลกไปจากผุ จากปกติ ว่าอย่างงั้นนะคะ
ใช่มีอะไรที่ผิดจากปกติไปเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจเนี่ยก็ไปโรงพยาบาลดีกว่าอย่าอย่าไว้วางใจอะค่ะ
อะฮะ อือฮึ ค่ะ นะคะ นี่โดย เอ่อ ความร่วมมือแล้วของทางเทศบาลนครสงขลากับทาง เอ่อ ของศูนย์วิจัยเนี่ยค่ะ มีการวางน้ำส้มสายชูเอาไว้นี่ อ ตลอดช่วงฤดูมรสุม
ตลอดแนวชายหาด
อ เออค่ะ ๆ
ตลอดช่วงแนวชายหาดแล้วก็ตลอดตลอดปีอะค่ะไม่ใช่แค่ฤดูมรสุมแต่ว่าในช่วงฤดูมรสุมที่เรามีข้อมูลสถิติว่าจำนวนแมงกะพรุนมันจะเข้ามาเยอะ
อ๋อ อะฮะ ค่ะ ๆ อืม
เราก็จะมีการตรวจตราถี่ขึ้นในเรื่องของน้ำส้มสายชูยังอยู่ไหมน้ำส้มสายชูยังยังไม่ถูกใช้นะยังครบยังไม่หายไปอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ เออนะคะ เอาไปใช้ในทางที่ผิดอีกนะเออ
เน้นตรงนั้นมากขึ้น
นะคะ ไม่ใช่เอาน้ำส้มสายชูอะไปปรุงอาหารเสีย
อ่าใช่ใช่แล้วก็
เออ นะคะ เออ
ก็มีบ้าง
<chuckles> มีบ้าง
<laughs> ก็มีบ้างค่ะ
เออ นะ เออ นะคะ อันนี้คือต้องระวังกี่จุดคะ ตลอดแนวที่ว่านี้ค่ะท่าน ผอ.คะ
ตลอดแนวชายหาดเลยค่ะทุกๆหนึ่งร้อยเมตรหรือทุกๆสองร้อยเมตรแล้วแต่ว่า
ทุกๆหนึ่งร้อยเมตร อ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าเอ่อเพราะว่าบางทีเนี่ยเราโดนแล้วก็มันต้องวิ่งไปหาเสาน้ำส้มที่ใกล้ที่สุด
ค่ะ ๆ ๆ อืม
ถูกไหมคะทีนี้ถ้ามันวางห่างเป็นเป็นกิโลก็คงไม่ไหวอะค่ะก็เลยต้องแบบ
ค่ะ ก็ไม่ได้นะ ค่ะ
อ่าใช่ก็ต้องวางทีหน่อยประมาณหนึ่งร้อยเมตรอะค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ ๆ
แต่มันจะอยู่หรือไม่อยู่นี่แหละเราก็ต้องตรวจตราให้ถี่ขึ้นในช่วงที่มันเป็นอันตรายแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงที่มันเป็นฤดูกาลของมรเอ่อที่มรสุมพวกนี้แล้วก็มีแมงกะพรุนพิษเข้ามาเราก็จะมีการแจ้งเตือนอยู่แล้วอย่างสม่ำเสมอค่ะทั้งทั้งทางเทศบาลเองประชาสัมพันธ์เองอะไรเองเราก็จะมีข้อมูลที่ส่งให้ให้แจ้งเตือนเฝ้าระวังค่ะว่าช่วงนี้จะมีแมงกะพรุนนะถ้าจะลงเล่นน้ำก็ต้องระมัดระวังป้องกันตัวเองนิดนึงเพื่อให้ปลอดภัยอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะรวมถึงในเรื่องของ
จุด ค่ะ อืม อืม
ขบวนการวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นต้องทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีข้อมูลในในป้ายประชาสัมพันธ์ให้ให้ด้วยระดับค่ะ
อืม ค่ะ นะคะ จุดสังเกตเรา เรามีสัญลักษณ์ หรือว่า ส จุดที่ตั้งให้สังเกต
เป็นเสาสีแดง
อา
เป็นเสาสีแดงเลยค่ะก็ก็อยู่บริเวณเหนือน้ำสูงสุดขึ้นมาแล้วก็อาจจะไม่ที่มันชัดเจนหน่อยจะปักอยู่ในบริเวณที่ชัดเจนหน่อยแล้วก็เป็นเสาสีแดงเป็นทรงกระบอกทรงสูงอะค่ะสีแดงสูงประมาณเมตรครึ่ง
อือฮึ อือฮึ
หรือเมตรยี่สิบเซนอะไรประมาณนี้แหละมันจะเป็นทรงกระบอกและข้างในเขาจะใส่น้ำส้ม สายชูไว้
ค่ะ อา นะคะ เอาเป็นน้ำส้มสายชูได้อย่างเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะท่านผอ มันไม่มีอย่างอื่นทดแทน
อ่าใช่
อะฮะ
ใช่ใช่ใช่คือถ้าอย่างอื่นทดแทนอันนี้จาก จากข้อมูลของชาวบ้านจริงๆที่ที่เขาเป็นชาวประมงในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ
เขาเคยใช้พวกสไปรท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะราดได้
อืม อ๋อ
ที่เขาบอกนะเขาเคยเหมือนกับท่านเขาเขาเคยมีแบบไม่มีน้ำส้มสายชูแต่เขามีสไปรท์อยู่ในมือเขาเคยใช้สไปรท์เนี่ยราดแบบเนี้ยได้อันนี้คือชาวชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาโดนแล้วเขาบอกแต่ว่าถ้าทางวิชาการที่เรายืนยันคือน้ำส้มสายชูค่ะน่าจะได้ผลดีที่สุดใช่แล้วก็ห้ามไปห้ามไปเกาห้ามไปขูดห้ามไปบี้บริเวณที่โดนเดี๋ยวเข็มมันจะยิ่งแตกตัวแล้วมันจะฝังลึกมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็ห้ามไป
ค่ะ อ๋อ ค่ะๆ ต้องน้ำส้มสายชู อืมๆ ค่ะ
ทำอะไรบริเวณแผลค่ะ
อ๋อ ค่ะ พอโดนแล้วก็ล้างนะคะด้วยน้ำส้ม
ก็ราด
เออ
น้ำส้มสายชู
คือคือ
ห้ามน้ำจืดเด็ดขาด
อะฮะ ค่ะ คือเรา เราไม่ต้องไปสัมผัสที่บริเวณที่ ที่โดน ว่าอย่างงั้นใช่ไหมคะ?
ไม่ไม่ใช่ใช่ห้ามสัมผัสเพราะว่าเข็มพิษมันสัมผัสมันก็โดนตรงอื่นอีก
ไม่สัมผัสเลย เออ อะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องไปสัมผัสเลยใช่แล้วก็ราดแค่น้ำส้มสายชูราดผ่านแผลค่ะราดผ่านที่โดนให้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ให้มันไหลผ่านนานที่สุดสามไม่ไม่ต่ำกว่าสามสิบวินาทีค่ะหรือเราจะร้องเพลงช้างช้างช้างก็ได้ค่ะเนี่ยสามสิบวินาทีเนี่ยประมาณเที่ยวหนึ่ง
สามสิบวินาที <chuckles> สามสิบเออ
มันจะได้จำได้ง่าย
เออ
ก็เป็นเนี่ย
ค่ะ
เพลงช้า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 งอ่ะทุกคนก็น่าจะร้องเป็นอ่ะต้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ค่ะ เออตอนตอนนั้นตั้งสติร้องเพลงช้างให้ถูกต้องนะ
ในใจในใจใช่มันก็จะใช้เวลาประมาณนี้ค่ะจะได้จำได้ว่าเอ้ยสามสิบวินาทีนะหรือเพลงช้างช้างเนี่ยสักรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ อ๋อ ค่ะ ๆ นะ แต่บางท่านบอกว่า แหม โดนแค่นิดเดียว อะไรอย่างงี้ ทำไมไปจนถึงแบบต้องรอสังเกตอาการ สี่สิบห้า นาทีเลย อะไรอย่างงั้นนะคะ โอ้ มัน มัน
เออคือ
มันถึงขั้นทำให้ท่านช็อกได้เนาะเออ
คือถ้ามันโดนนิดเดียวแล้ว
เออ
ใช่คือถ้ามันโดนนิดเดียวแล้วเราแล้วเรายังเล่นต่ออยู่ได้ไม่ไม่มีอาการใดๆเลยเนี่ยมันก็โอเคแต่ในในรู้สึกว่าไม่ไม่เกิดอาการใดๆเลยเนี่ย
อืม
ภายในสิบห้านาทีก็ควรจะสังเกตตัวเองไหมคะว่าเอ๊ะเรา
อืม
เราโดนไอ้นี้นะแต่เราอย่าเพิ่งวางใจทั้งหมดแต่ถ้ามันมันรู้สึกมีอะไรผิดปกติขึ้นมาคือขอให้รู้สึกตัวว่าเฮ้ยเราโดนไอ้นี้มานะเพราะฉะนั้นอย่าไว้วางใจแค่นั้นเองไม่ใช่แบบต้องอยู่นิ่งๆแล้วนั่งสังเกตมันอย่างเดียวขนาดนั้นไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ให้สังเกตตัวเองว่าเฮ้ยรู้สึกเริ่มหายใจแน่นขึ้นเป็นเพราะไอ้ตัวนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าอย่านิ่งนอนใจอะค่ะใช่
ค่ะ เออ ค่ะ ค่ะ อะฮะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ คือถ้าเป็นผู้ใหญ่อะไม่เป็นไร ผอ. แต่เด็ก เด็ก
แต่ถ้าเป็นเด็กใช
เด็กอะ เอ่อ นะคะ เด็กนี่ผู้ใหญ่ต้องช่วยสังเกตให้เขานะ
ค่ะ
เด็กนี่พอมีอาการนี่คือมือเขาก็จะไปที่
ใช่ค่ะ
ที่แผลเลย ที่โดนเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะต้อง
ใช
ต้องต้องรีบไปช่วยเหลือ
่ หรือถ้าเด็กปวดแสบปวดร้อนจนเขาต้องร้องห่มร้องไห้อย่างเงี้ยแสดงว่าเขาต้องมีอาการอื่นแล้วแหละ
ด้วยนะ เออ ค่ะ อืม ๆ
ก็ก็ต้องคงต้องพึ่งหมอค่ะต้องไปโรงพยาบาล
ค่ะไปโรงพยาบาลดีที่สุดนะคะอาค่ะๆค่ะ
ใช่ ใช่ดีที่สุดค่ะเขาก็จะรักษาตามอาการไปอะค่ะ
ค่ะ นะคะ บอกว่า เอ๊ะ คือ อ จะไม่ให้แมงกะพรุนไฟเข้ามาในพื้นที่ชายหาดบ้านเราเลยนี่ มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะท่าน ผอ.
มัน ใช่ เพราะว่าพวกนี้คือเข้ามาตามกระแสน้ำและกับทิศทางลมที่เข้ามาอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าการป้องกันที่จะลงเล่นน้ำได้นอกจากว่าเรารู้ช่วงช่วงฤดูกาลที่มันเข้าอย่างชัดเจนแล้วเนี่ย
ค่ะ
อาจจะวางพวกตะข่ายกั้นแมงกะพรุนอะค่ะ
อืมอือ ๆ
เว้นพื้นที่ไว้สำหรับคนเล่นน้ำอย่างเงี้ยก็ได้
อาค่ะ
อย่างเช่นในพื้นที่ที่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวจริงๆของเกาะสมุย ซึ่งพวกเกาะสมุยเนี่ย
ค่ะ
แมงกะพรุนจะเข้ามาเยอะมากหน้าหาดเขาก็จะต้องทำอวนกั้นแมงกะพรุนเลยค่ะเพื่อเว้นให้
ค่ะ อืม
ลูกค้าได้เล่นน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ค่ะ เออ ใช่ๆ
แล้วก็
ๆ ค่ะ
แล้วก็การใส่ชุดที่มันมิดชิดอ่ะมันก็ช่วยส่วนหนึ่ง
ๆ ค่ะ
แต่มันก็มันก็เอ่อ
พอโดนแล้วมัน
เล่นน้ำอ่ะเนาะมันก็คงไม่สนุกที่มันจะต้องใส่ชุดมิดชิดอย่างหนาแน่นเกินไปมันก็คงอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออนะคะค่ะ
ก็เลี่ยงเล่นน้ำในสระน้ำจะดีกว่าค่ะ
เออ นะคะ แต่ ผอ. เป็นไปได้ค่ะ สาว ๆ เมืองไทยนี่เขากลัวแดดกัน เขาก็ใส่ชุดว่ายน้ำเออถึงแขน
ก็อาจจะใส่แบบนั้นได้
เออ นะคะ ใส่ ใส่เสื้อนี่ปิดแขนปิดขากันไปเลย นะ ชุดว่ายน้ำ เออ นะคะ
ใช่ใช่ค่ะก็ก็จริงๆถ้าใส่ชุดที่มันแนบสนิทคลุมร่างกายให้มิดชิดแล้วก็ใช้เนื้อผ้าที่มันแน่นแนบกับตัวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเออ ค่ะ เออ ค่ะ ๆ
ในการที่จะทำกิจกรรมทางทะเลทั้งหมดอันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่ง
อืม อ
นะคะที่ที่ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งเลยอ่ามันไม่สัมผัสเนื้อเราโดยตรงอะค่ะก็ถือว่าโอเค
ืมค่ะ ค่ะ